ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี เด็กชายคนหนึ่งเติบโตในครอบครัวที่มีแม่เป็นเสาหลัก หลังจากพ่อเสียชีวิตตั้งแต่เขายังเด็ก แม่ทำงานหนักเพื่อเลี้ยงดูลูกๆ และรักษาทรัพย์สมบัติของตระกูลไว้อย่างมั่นคง เด็กชายในวัย 12 ปี ช่วยแม่ด้วยการเลี้ยงควายในทุ่งกว้าง ชีวิตในแต่ละวันของเขาเรียบง่าย ทว่ามีเรื่องราวสำคัญเกิดขึ้นในวันหนึ่งที่เขาไม่อาจลืม ในวันหยุดเด็กชายนำควายออกไปกินหญ้าริมหนองน้ำ ระหว่างที่ควายกำลังกินหญ้า เขาเดินเข้าไปในดงข่อยที่ร่มรื่น แต่ต้องหยุดชะงักเมื่อเจอชายหนวดเคราดกคนหนึ่งกำลังถือปืนจ้องมาที่เขา ชายคนนั้นมีท่าทีหวาดระแวง ทันทีที่เห็นว่าเขาเป็นเพียงเด็ก ชายคนนั้นลดปืนลง พร้อมส่งสัญญาณให้เดินเข้าไปหา จากเงามืดหลังต้นไม้ หญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัว ใบหน้าของเธอซีดเซียวด้วยความหิวโหย เธอถามอย่างสุภาพว่า เขาพอจะขายข้าวห่อให้เธอได้หรือไม่ เด็กชายมองเห็นถึงความลำบากของทั้งสอง จึงยื่นข้าวห่อให้โดยไม่คิดเงิน พร้อมทั้งรับปากว่าจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เมื่อเห็นว่าชายหนวดเครามีบาดแผลเลือดซึมออกจากผ้าขาวม้า เด็กชายเสนอที่จะไปซื้อยาแก้ปวดจากร้านในหมู่บ้าน ชายหญิงทั้งสองให้เงินเขา เด็กชายซื้อยาและข้าวผัดกลับมาให้ เพราะเกรงว่าข้าวห่อเดียวจะไม่เพียงพอ ทั้งสามคนร่วมกินข้าวด้วยกัน ชายหญิงแสดงความซาบซึ้งในน้ำใจของเขา พร้อมกำชับอีกครั้งว่า อย่าบอกใคร 3 เดือนผ่านไป เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ครอบครัวของเด็กชายถูกปล้นควายไปทั้งฝูง ลูกจ้างที่เลี้ยงควายถูกโจรมัดมือมัดเท้า เมื่อแม่ของเด็กชายรู้เรื่อง เธอแจ้งผู้ใหญ่บ้านและระดมชาวบ้านออกตามหา แต่ก็ไม่พบ 4 วันหลังจากนั้น มีจดหมายปักไว้ใกล้บ้าน ข้อความในจดหมายระบุชื่อเด็กชาย พร้อมบอกว่าให้ไปตามควายคืนในดงไม้ทิศตะวันตก เสือผินหัวหน้าโจรเป็นผู้ส่ง จดหมายชี้แจงว่าลูกน้องของเขาไม่รู้ว่าควายที่ปล้นมาเป็นของครอบครัวเด็กชาย เมื่อรับรู้เขาจึงสั่งให้คืนควายทั้งหมด แม่และชาวบ้านพากันไปที่ดงไม้ และพบควายถูกผูกไว้อย่างดี ทุกตัวกลับมาสู่คอกโดยปลอดภัย แม้จะเป็นโจรร้าย เสือผินก็แสดงถึงความกตัญญูที่ไม่ลืมน้ำใจของเด็กชายที่เคยช่วยเหลือเขา 1 ปีหลังจากนั้น ข่าวการตายของเสือผินที่ถูกยิงโดยตำรวจแพร่สะพัดไปทั่ว เด็กชายครุ่นคิดถึงเหตุการณ์ในดงข่อยครั้งนั้น และตระหนักว่าการทำความดีมีผลย้อนกลับมาอย่างไม่คาดคิด เรื่องราวของเสือผินผู้กตัญญูถูกเล่าขานในหมู่บ้านเป็นบทเรียนที่มีค่า นี่คือเรื่องราวที่สะท้อนให้เห็นว่า แม้แต่ในเงามืดของความผิด ความดีและความกตัญญูยังคงมีอยู่ เป็นแสงสว่างที่สร้างความหมายให้ชีวิตในทุกสถานการณ์